สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผม RIV นะครับ อืม วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft นะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น shader กันนะครับ shader ก็คือ เป็นเหมือนแสงเงาที่คมชัดขึ้นอะไรประมาณนี้ มันจะทำให้ Minecraft ของคุณดูสมจริงขึ้นนะ โอเคก็เราจะสร้างโลกก่อนเลยนะ อืม เราเป็นป่าไม้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ shader ให้ดูนะให้กดมาตรงนี้ แล้วก็ต้องหา shader ที่คุณโหลดแล้วนะ แล้วผมโหลดอันนี้ไว้ อ่ะ แล้วก็ใส่ shader เข้าไปแล้วนะ ถ้าเพื่อความแน่ใจก็กดตรงนี้ อ่ะ จะเป็นเนี้ย นี่เป็นเฉด shader สองจุดสาม เมกะไบต์นะครับ มันจะทำให้ภาพคุณคมชัด มันคือ shader ราคาประหยัดนะ มันจะทำให้ Minecraft อัศจรรย์เลยครับ ถ้าเกิดใครเครื่องกากหน่อยก็จะค้างนะครับ อื้อ <laughs> ค้างแน่ๆเลย ผมไม่ได้ทดลองนอกรอบมาแล้วนะ มันคือมันจะไม่ค้างเครื่องผมอะ ถึงเครื่องผมจะกากก็เถอะเฮ้ย ตอนนี้เรากำลังเข้าแมปกันนะครับ อืม มันจะคมชัดมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบ ไม่รู้อะครับ <laughs> มันเรียกว่า Minecraft ภาพสวยก็ได้มั้ง ซึ่งเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ก็คือเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบหก อ่า มันยังมีบั๊กอยู่นะ ของไอตัวที่ผมโหลดมาเนี่ย นี่ครับ อืม ตัวที่ผมโหลดมามันจะมีบั๊กในส่วนของน้ำครับ น้ำมันจะบั๊ก ไม่บั๊กแล้ว อ่ะ แล้วก็เขียน นี่ครับ นี่มันจะสั่นไหวด้วยครับ สมจริงมาก เอียงไปเอียงมาเหมือนงูครับ <laughs> ทำให้หลายๆอย่างสมจริงไปเลยครับ เราเป็นต้นไม้เถอะ อ่า นี่ดูใบไม้ครับ มันจะสั่นเบาๆครับ อืม สวยงาม โอเค แล้วดูน้ำดิครับ โอ้ น้ำ นี่น้ำเหลือเนี่ย ใสมาก พระเจ้าช่วย ลองลองพูดถึงไฟกันบ้างแล้ว เครื่องให้แสงสว่าง อืม สว่างอยู่นะ เฮ้ย มันน่าจะสว่างอยู่นะ อันนี้ก็สว่าง sea lantern ด้วย sea lantern ก็สว่างเหมือนกัน โอเค แล้วก็แบบมืดนะ เอ้ย ไม่ใช่ เนี่ยมันจะสว่างไม่มาก แต่ก็คือมันก็สว่างแหละครับ อ่ะ อย่างนี้ มันก็สวยดีนะ อืม นี่ โอ้ สวยอยู่ ประตูมิติ Nether ก็สว่างอยู่นะครับ ผมจะทำให้ดู ทำให้ดู ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะ นี่โอ้โหประตูดูเลยครับ มันบั๊กนะครับ <laughs> จริงๆกับรูปสีม่วงแต่มันบั๊ก นี่ประตูอะ <laughs> แสดงว่าเบอร์ของใหม่อะมันก็บั๊กบั๊กอยู่ไหน รางรถไฟก็บั๊กครับ ไม่ต้องคิดมากคือ มันมีอะไรที่บั๊กเยอะเหมือนกันนะครับ shader ตัวเนี้ย มันจะมาประหยัดพื้นที่ของคุณมากเลย โอ้โหดูรางรถไฟ มันบั๊กอยู่นะ หุ่นบั๊กไหมหุ่นไม่บั๊กโอเค อะไรที่ไม่เต็มส่วนมากมันจะบั๊กแล้ว อะไรไม่เต็มบล็อกจะบั๊กบั๊กไปหมด โอ้ดูสีดิครับอืม อันนี้เป็นแค่ลงเบื้องต้นนะ ลงไป Nether มันจะแหลกมากเลย โอเคนะครับเราจะไปดู Nether กันนะ ย้ำก่อนว่านี่คือ หนึ่งจุดสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้น Nether มันก็จะแปลกนิดนึง อู้ดูลาวาดิครับอืมสีสดงดงาม ประตูมันบั๊กอะโอ้โอ้ไม่ชอบเลย โอ้นี่คือ blackstone เออผมไม่เคยรีวิวเอ๊ะ เคยด้วยว่ะ นี่ดูไฟอะโอ้สวยนะ สวยอยู่ <laughs> โอ้นี่คือ Nether ครับ อืม อืมอะไรบักอะไรสว่างได้บ้าง เออใช่ขอลองเลยหน่อย ที่เขาว่าไอ้เจ้านี้มัน โอเค shader เราก็ มันก็สวยอะ <laughs> มันก็สวยอะ วิ่ง <laughs> วิ่ง โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะไปลองในแบบที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือแบบที่ผมได้สร้างไว้นะ บ้านเรียบๆง่ายหน่อยนะต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวจะมาดูหมู่บ้านนี้ตอนมืดเลยนะ เรียบก็จะสีบักๆหน่อย บักเยอะมากเลย มันก็แลกมาด้วยภาพสวยนะอืม ดูกระจกเลยครับมันจะใสเหมือนประตูมิติเลย <laughs> นี่นะเป็นกระจกนะ เห็นไหมก็จะมีร่องๆอยู่อ่าเตียง เออผมมีมอดอันนึงเดี๋ยวให้ดูด้วยนะ <laughs> เอ้ยให้ดูไม่ได้ ทำเอง เนี่ยสีสวยมากเลย มันดูจากมุมสูงดูนะนี่ดวงจันทร์ ผมอาจจะเอาเจ้า เจ้าแพ็กอันนี้ไปเล่นนะเอาชีวิตรอดนะ ไม่รู้มันจะไหวเปล่า <laughs> ถ้าเครื่องไม่ไหวก็ไม่เล่น เครื่องกากเออวิลเลจนอน เตือน <laughs> ผมปรับเป็นโหมดที่ไม่มอนเกิดนะ อันนี้ก็สร้าง แป๊บเดียวสร้างเสร็จเมื่อกี้แล้วด้วย <laughs> โอเค งั้นก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ